นี้พี่ก็โพสต์ตามหาเจ้าของแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ตามหานะถ้าเป็นนกหลุดถ้าพี่อ่า มาตามเสียงพี่ตามหาแน่นอนครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงไว้เจ้าของนกถ้าเจอคลิปนี้ติดต่อผมมาโดยตรงเลยนะครับนกมีห่วงขานะครับเจ้าของนกรู้ดีว่าผมกำลังสื่อถึงอะไรนะครับทักมาเลยนะถ้าเป็นนกของคุณแล้วก็ส่งรูปอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มารับจากผมได้เลยเดี๋ยวผมเลี้ยงไว้ให้นะครับสวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนซึ่งตอนเช้าวันนี้พี่ไปทำความสะอาดให้ลูกป้อนของพี่แล้วก็เจ้าไลโอเลตของพี่พาเจ้าบูออกไปเล่นน้ำฝนก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เห็นไหมเขาเล่นน้ำฝนอยู่ดีๆอ่ะพี่ก็เอะใจอยู่นะว่าทำไมบูถึงร้องแปลกๆพี่ไม่แน่ใจว่าตัวที่หลุดมานี้อยู่บนสายไฟหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเจ้าบูเห็นก็ร้องเห็นไหมทุกคนอันนี้เล่นน้ำมาตัวเปียกนะก็นี่แหละในช่วงเช้าที่พี่ทำความสะอาดแล้วก็วันนี้ฝนตกด้วยเราก็พาเขาออกจริงๆไม่ได้พาไปเล่นน้ำหรอกเอาออกไปข้างนอกด้วยเฉยๆแล้วเขาก็บินไปเล่นน้ำ enjoy นั่นแหละแล้วก็ได้ตัวนี้กลับมาด้วยทุกคนเห็นไหมอยู่ในกรงนะก็อยู่กับ green กับ yellow อยู่นะเพราะว่า อืมเขาอ่ะหนาวฝนตก น่าจะมาหลบฝนบังเอิญพี่พาเด็กๆออกไปอ่าอยู่หน้าบ้านเขาน่าจะได้ยินเสียงไม่งั้นบูก็เรียกมานะ น่ารักมากๆเลยนะตอนนี้พี่ก็โพสต์ตามหาเจ้าของแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ตามหานะถ้าเป็นนกหลุดถ้าพี่อ่า มาตามเสียงพี่ตามหาแน่นอนครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงไว้เจ้าของนกถ้าเจอคลิปนี้ติดต่อผมมาโดยตรงเลยนะครับนกมีห่วงขานะครับเจ้าของนกรู้ดีว่าผมกำลังสื่อถึงอะไรนะครับทักมาเลยนะถ้าเป็นนกของคุณแล้วก็ส่งรูปอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มารับจากผมได้เลยเดี๋ยวผมเลี้ยงไว้ให้นะครับตอนนี้เขาก็กำลังแทะเมล็ดมิลเลตที่ผมให้อยู่นะ ทั้งนี้อ่ะทุกคนตอนนี้ฝนตกแรงมากนี่ พี่ก็ได้ปล่อยเจ้าทินไว้หน้าบ้านนะตอนนี้พี่ก็กำลังจะเก็บเข้ามาแล้วนะว่าฝนตกค่อนข้างแรงแล้วก็ปิดบ้านไว้นะครับทุกคนได้ยินเสียงฝนไหม ฝนตกแรงจริงๆนะสำหรับวันนี้อากาศค่อนข้างดีแล้วพี่ไม่ได้ทำงานคือ ทั้งเจอนก วันหยุดแล้วก็อากาศดีมากๆก็นี่แหละทุกคนมาอัดคลิปให้ทุกคนดูดูเจ้าบู ไปเล่นน้ำไม่รู้ว่าจะหนาวไหมพี่ จริงๆอ่ะนกเล่นน้ำฝนไม่ได้นะอย่านะแต่ของพี่โอเคเขาอยากเล่นก็ปล่อยให้เขาเล่นเวลาป่วยก็ไปหาหมอกันเท่านั้น ดูทุกคนบู เหมือนเกี้ยวมากๆเลยโอเคเดี๋ยวพี่กลับกล้องหลังให้ทุกคนดูนะว่า ตัวใหม่มาตอนแรกอ่ะเออพี่นึกว่าเป็นเกรนะพี่เดินออกไปพี่ตกใจนะนึกว่าเกรบินกลับมาเป็นตัวสีขาวด้วยกันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดูเขาสวยมากๆนะครับ นี่นะครับทุกคนเห็นไหมน้องตัวนี้พี่ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะทุกคนเขาก็ ค่อนข้างเชื่องนะน่าจะไม่ใช่นกเพาะนะครับทุกคนเห็นไหมน่ารักมากๆเขาน่าจะไม่ใช่นกเพาะน่าจะเป็นนกเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนนะทั้งนี้ก็รอดูเจ้าของนะครับพี่ก็ได้โพสต์ตามหาเลยนะเขาน่ารักมากๆเลยนะน่าจะเป็นเพศเมียแต่พี่ไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรนะทุกคนเห็นไหม ดู เขาก็พองขนพี่เปิดไฟกกให้เขาอยู่นะครับแล้วก็พวกนี้ก็มัวแต่กินไม่รู้กินอะไรทั้งวันนะทุกคนเห็นไหมดูตัวกลมแล้วเนี่ยกรีนทำอะไรอ้าวเหมือนไอตัวกลมแล้วนี่ทำอะไรกิน กินแต่อะไรทั้งวันทั้งอ้าวตัวนี้ก็กินน้ำแล้ว เยลโล่ก็กินน้ำอ่าเมล็ดมิลเลตที่พี่ซื้อมาตอนไปจตุจักรด้วยนะทุกคนเห็นไหมอันนี้ก็แอบมาส่องดูเพื่อนๆนะทุกคนเห็นไหมเขาน่ารักมากๆเลยนะครับก็น่าจะหนาวนะพี่ก็ได้ดูแลอ่าอุปการะไว้นะเดี๋ยวทั้งนี้เราตามหาเจ้าของอย่างถึงที่สุดนะครับเพราะว่าพี่ก็เคยทำนกหายนะนะเจ้าของน่าจะอยากได้คืนทุกคนเห็นสีเขาไหมเขาสีสวยมากๆเลยนะเหมือนเจ้าบูเลยทุกคนเห็นไหมอ่าในส่วนของตัวนี้จะเป็นสีขาวหัวฟ้าเจ้าบูจะเป็นสีฟ้าหัวเขียวนะทุกคนเห็นไหมดูเจ้าบูจะจิกเขาไหมเนี่ย เห็นไหมทุกคน โอเคเราจะดูอันนี้ไว้ก่อนแล้วก็เขากินอาหารแล้วนะพี่ก็เลยจับแยกกรงออกมาเพื่อที่จะให้ทุกคนดูก็จะปล่อยให้เขาอยู่สักพักนึงนะพี่จะไม่กวนเขานะครับเห็นไหมในส่วนของลูกป้อนที่เราเอาออกไปทำความสะอาดเห็นไหมทุกคน น่ารักมากๆเลยนะเดี๋ยวเราค่อยจะมารีวิวนะครับเขาค่อนข้างเชื่องนะแต่ก่อนเขาไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะทุกคนเห็นไหมเราสามารถเกาใต้ปีกเขาได้แล้วนะซึ่งเขาจะสวยมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมปีกมันกินชิคหัวเหมือนซันเลยนะแต่ตัวใหญ่มากๆใหญ่เท่ากับเบิร์ดเดย์เลยนะครับอ่ากินชิคของเรายังตัวเล็กอยู่นะแต่นี้ตัวใหญ่มากๆทุกคนเห็นไหมขนหนามยังไม่แตกเต็มนะทุกคนเห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะครับส่วนนี้ของเราเจ้าโวยวายชื่อว่าหงหยกนะซึ่งอันนี้จะเป็นสายพันธุ์ไลโอเลตนะครับทุกคนเห็นไหมเขาแทะกินเองได้แล้วนะแต่ขี้โวยวายนิดหน่อยนะครับอันนี้อะไรเนี่ย โอเคเรายังจะไม่รีวิวเขานะพี่ก็จะมาให้ดูดูทุกคนเขาดูขี้อ้อนดีนะดูขี้อ้อนแบบขนาดพี่เป็นคนแปลกหน้าเขายังอ้อนได้ขนาดนี้นะทุกคนเห็นไหมเขาจะเป็นสีขาวนวลๆไปทางในส่วนของสีฟ้านะทุกคน น่ารักนะพี่ พี่ชอบนะสีนี้เราน่าจะจัดมาสักตัวแล้วนะเนี่ย เห็นไหมทุกคนน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าของที่ดูคลิปนี้ก็รีบติดต่อผมมานะ ไอเขากินเก่งมากๆเลยนะครับ <laughs> รีบติดต่อมานะไม่มีอาหารป้อนแล้วนะไม่มีอาหารให้กินแล้วนะไอเหมือนเคี้ยวเยลโล่เราก็น่ารักนะครับกินก็น่ารักไม่รู้ทำอะไรกันกินทั้งวันนะเนี่ยใช่ไหมกินห มันเคี้ยวมากๆเลยทุกคนเห็นไหมออกมาเล่นข้างนอกไหมเนี่ยออกมาไหมเยลโล่ ออกมาเล่นข้างนอกจะจิกกัด จะจิกกัดกันไหมเนี่ยอย่าจิกกัดเพื่อนนะกินออกมาไหมมาเร็วส่วนบูอยู่นี่นะทุกคนบูอยู่บนไหล่พี่นะครับไม่ค่อยออกจากไหล่พี่เท่าไหร่หรอกเห็นไหม อันนี้ green กับ yellow ส่วนนี้จะเป็นในส่วนของใครเนี่ยเด็กหลงที่ไหนทำไมน่ารักจังเลยผู้ปกครองน่าจะคิดถึงแย่ร้องไห้แย่แล้วใช่ไหมเนี่ย อยากกลับบ้านไหมโอเคเดี๋ยวจะตามหาอย่างถึงที่สุดนะเดี๋ยวจะได้กลับบ้านกันนะเฮ้ยอันนี้เจ้าบูอยู่นี่นะทุกคนเหมือนเกรเลยนะทุกคนแต่ไม่ใช่เกรนะอืมน่ารักมากๆเลยนะครับน่าจะปล่อยบินอิสระได้ค่อนข้างดีนะสำหรับที่พี่ดูอ่ะพี่น่าจะฝึกตัวนี้ได้นะทุกคนแต่ทางนี้เราตามหาเจ้าของเขาอยู่นะครับส่วนพวกนี้อ้าวบูบินมาแล้วนะทุกคนส่วนพวกนี้อ้าวทุกคนนิวเยียนอนนะโอเคเดี๋ยวพี่จะปลุกนะว่าตอนนี้เช้าพี่ยังไม่ได้อ่าอะไรกงกับพวกเด็กๆพวกนี้นะทุกคนเห็นไหม เบิร์ดเดย์เรากินอยู่นะโอ้ทุกคนบูค่อนข้างดื้อมากๆเลยนะดูพี่จะป้อนอ่าแอปเปิลเบิร์ดเดย์นะทุกคนแอปเปิลที่พี่เอาวางไว้เขานั่นแหละทุกคนเห็นไหมเบิร์ดเดย์จะชอบผลไม้มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเขาก็ลงมากินแต่เขาอ่าจะกินพวกเมล็ดธัญพืชก่อนนะนิวเยียเรายังไม่ตื่นนะทุกคน กำลังอยู่ในช่วงงอแงนะเห็นไหม ไอ้ cockatiel ของเราก็สลึมสลืออยู่นะส่วนเบิร์ดเดย์เรากำลังแพ้นะทุกคนอ้าวบู บูก็ป่วนเดี๋ยวพี่จะปิดไว้หน้าเผื่ออ่าตัวใหม่พี่วิ่งมาฝั่งนี้แล้วโดนอ่านิวเยียจิกเท้านะเพราะว่าเขายังไม่รู้จักกันนะพี่จะเอาปิดไว้ก่อนนะครับทุกคนโอเคปิดไว้แบบนี้นะครับพี่ก็เปิดไฟกกในสวนอ้าวอะไรเนี่ยเดี๋ยวโดนเขาจิกเท้าเอานะ <laughs> ว่าจะไม่รีวิวให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเขาน่ารักมากๆเพิ่งป้อนอาหารลูกป้อนไปนะอะไรเนี่ยฟอร์พัดนะเป็นนกที่อ่าขี้สงสัยเอาทุกคนดูจุดจะลงไปแล้วนะครับอ้าวบูบูก็มาแล้วนะทุกคนเห็นไหมแต่ส่วนมากบูก็ไม่รู้อ่ะทุกคนเหมือนจะจิกอ่าลูกป้อนตัวใหม่เราอยู่นะครับแต่ฟอร์พัดนะขี้สงสัยนะไม่ว่าจะเป็นตัวสีไหนก็ขี้สงสัยทุกสีนะทุกคนเห็นไหม ส่วนบูอ่ะชอบแกล้งเยลโล่มากๆเลยนะจะจิกเขานะเห็นไหมทุกคน อ้าวอันนี้จะปีนกับเพื่อนเหรอ น่ารักมากๆเลยนะครับเอ้าทุกคน <laughs> จะขึ้นมาแล้วใช่ไหมน่ะเดี๋ยวพี่จะปิดอ่ากรงเขาไว้ก่อนนะ อ่าพี่เพิ่งป้อนอาหารเสร็จพี่ก็เลยเปิดเผื่อได้กกไฟเขานั่นเองทุกคนดูเอ้าบินว่อนเลยนะทุกคน เหลืองก็มานี่แล้วอ้าวทุกคนดูเห็นไหมอันนี้มาเร็ว น้องตัวใหม่จะโดนรังแกเดี๋ยวพี่เอาไว้บนไหล่พี่นะครับอันนั้นจะปีนขึ้นมาแล้วส่วนบูก็อยู่ตรงนี้ ปีนขึ้นมาไม่ได้นะไปลงไปเร็วลงไปเร็ว ปิดแล้วนะ รีบลงไปเด้อขึ้นมาไม่ได้ ส่วนไลโอเลตของเราน่ารักมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมเชื่องติดเรามากๆเลยนะครับก็บินอิสบินอิสระยังไม่ได้แต่บินที่อ่าหน้าบ้านตอนกลางคืนได้แล้วนะทุกคนถามว่าทำไมถึงไม่เอาตอนกลางเวรพี่ก็แอบกลัวเขาอยู่นะครับทุกคนเห็นไหม เขาขี้อ้อนมากๆเลยนะสำหรับไลโอเลตแต่ค่อนข้างแพงนะครับสีเขียวเริ่มต้นที่ สองพัน บาทขึ้นไปเลยนะครับ ขนาดตัวเล็กกว่าฟอเอ้ยขนาดตัวใหญ่กว่าฟอพัดแต่จงอยปากจะเล็กกว่าฟอพัดนั่นทุกคนเห็นไหมดูเลยโอ้ทุกคน green yellow บินมาหาพี่หมดแล้วนะ ไอ้มันเขี้ยวจังเลย เอ้าไปไหนกัน นี่นะทุกคน แต่อันนี้ ถามว่าเขาเป็นนกที่ไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งนะทุกคน เห็นไหม น่าจะอยู่ในตระกูลเดียวกันกับหงส์หยกมั้งแต่หางสั้นนะครับทุกคน อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ เดาๆเอานะ ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ก็ลองไปอ่านดูอยู่นะครับ ทุกคนเห็นไหม น่ารักมากๆเลยนะครับ เสียงเขาถามว่าพอทนได้ไหมในการร้องก็พอทนได้นะครับ ทุกคน เฮ้ย ทุกคนดู อะไรเนี่ย มาทำอะไรครับ ถือข้างล่างมาทำอะไรหึอ้าว บูก็ไปกินเห็นไหมทุกคนสีเขาจะสวยมากๆเอาทุกคน โอ้ นู่นบินไปหมดแล้วกำลังวุ่นวายชุลมุนวุ่นวายอยู่นะครับ ทุกคน กรีนก็อยู่นี่ เดี๋ยวพี่จะเอาไวโอเลตพี่อ่า เข้าไว้ในกรงก่อนนะ เพราะว่าเพิ่งป้อนอาหารเสร็จให้เขาเล่นอ่าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะขย้อนอาหารนะ เพราะว่าพี่ค่อนข้างที่จะป้อนเยอะนะ หกมิลลิลิตร นะครับวันนี้ โอเค ไปเข้ากรงตัวเองเร็ว และเขาก็แทะกินเองได้แล้วนะครับ เราจะดูจากอ่าในถ้วยอาหารที่เราวางไว้ให้ตอนกลางคืนนะ อันนี้ก็ไซส์ขนอยู่ในกรงนะครับ เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลารีวิวนะ <laughs> ให้โตกว่านี้ก่อนทุกคนดู อันนี้ก็อยากเล่นกับพี่มากๆเลยนะทุกคนเห็นไหม แต่ถามว่าอืมเขาเชื่องง่ายนะ ติดอ่าคนอื่นง่ายมากๆเลยทุกคน ก็ตามหาเจ้าของให้นะครับ อันนี้อะไร ส่วนพวกนี้เป็นนกดื้อนะ เราไม่ได้สมาชิกอ่ากลับมาเลยที่เป็นเกรนะทุกคน โอ้ ลงมาไม่ได้ ลงมาไม่ได้ไปอยู่ข้างบนกรงไป ดูทุกคนบูกับกรีน เอานึกว่าจะทะเลาะกันอะไรเนี่ย เยลโล่ โอ้ชุลมุนวุ่นวายบูก็มาแล้วนะครับ ทุกคน ส่วนนี้ก็เล่นอยู่ในกรงนะ ก็ยังไม่ให้โดนอ่าไฟกกอะไรนะครับ เพราะว่า เพิ่งตื่นนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่านะทุกคน แต่ที่พี่ออกไปโอ้ไม่ใช่เจ็ดโมงสามสิบกว่าแล้วนะครับ ไม่ใช่หกโมงนะ พูดผิดนะครับ เห็นไหมทุกคน นิวเยียเราก็สลึมสลือส่วน cockatiel ของเราไม่รู้อ่าแทะอะไรเล่นอยู่นะครับ ส่วนเบิร์ดเดย์ก็ทั้งกินทั้งเล่นนะครับ ในส่วนของ sun conure นะ เห็นไหมเวลาเราเอาเขาออกไปข้างนอกเขาจะรู้เวลาและจะไม่ร้องนะครับ นกก็จะอยู่ประมาณนี้รวมกันนะครับ ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะ ส่วนนี้เห็นไหมทุกคน น่ารักเหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหม ดูเลย ไอ้สวัสดีครับ ชื่อว่าอะไรเนี่ย มีชื่อว่าอะไรเนี่ย มีชื่อว่าอะไรไหม โอเค แต่เขาดูน่ารักดีนะ แล้วก็ติดพี่มากๆเลยนะสำหรับคนนอกนะครับ หรือคนที่เพิ่งพบเจอนะ ก็พี่เพิ่งป้อนอาหารไปด้วยมือด้วยนะ ตอนจับเขามาก็ให้ม้วยๆเขากินสองเมล็ดนะ ก็ติดหนึบเลยทุกคนสามารถจับได้เกาได้นะครับ ส่วนนี้สองตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ สุดๆแล้วนี่ตัวนี้คือสุดสุดในรุ่นของฟอร์พัทที่เลี้ยงมาเลยนะ <laughs> มันเขี้ยวมันก็เป็นนกตัวแรกของฟอร์พัทเออไม่ใช่ตัวที่สองสิอ่าตัวแรกเราอยู่ต่างจังหวัดตัวที่สองตัวนี้พี่ก็สงสารเขาจริงๆวันนั้นเราจะไปเอาอ่าคิมสันมานะ แต่ได้ตัวนี้กลับมาก็เลยเอามาตัวเดียวนะทุกคนก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับอ่าสำเร็จในการที่จะปล่อยบินอิสระนะครับ ทุกคนดูกรีน กรีนก็ขี้แงบเหมือนกันนะครับทุกคนแต่เขาไม่ได้กัดแรงนะเห็นไหม เขาจะแทะนะครับเขาไม่ได้กัดแรงนะเห็นไหม ถ้ากัดแรงอ่ะฟอร์พัดกัดเจ็บจริงๆนะครับพี่ไม่ได้พูดเล่นนะเจ็บมากๆเลยนะถ้าเขากัดจริงๆนะครับแต่นี่เขาน่าจะกลัวอ่าบูเพราะว่าบูน่าจะเป็น เป็นจ่าฝูงได้ไหมเนี่ยก็รอดูกันไปก่อนนะครับทุกคนดู yellow เราก็สีสวยเหมือนกันนะครับทุกคนโอโอเคทุกคนเห็นไหมเอาไปไล่จิกเพื่อนได้ไงไปเร็วอยู่นู่นไป ไปไหม ไปไหมเนี่ยไปอยู่กับเพื่อนไหมเนี่ยเพื่อนไซส์ขนตัวเองอยู่เนี่ย โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูว่าพี่เจอนกตัวนี้มาใหม่นะครับทุกคนซึ่งพี่ก็กำลังตามหาเจ้าของให้เขาอยู่นะครับ น่ารักมากๆเลยนะนี่อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เรียกเขามานะทุกคนไม่ใช่อะไรนะใช่ย่อยนะเนี่ยไปเล่นน้ำฝนโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่ก็จะเอา sun conure green cheek cockatiel ออกไปเล่นนอกบ้านนะครับก็ไม่ใช่เล่นนอกบ้านเล่นน้ำฝนนะเอาออกไปรับบรรยากาศใหม่ๆที่หน้าบ้านนะครับทุกคนเอ้าขาบูติดอันนี้นะทุกคนขาบูติดผ้านะครับโอเคไปแล้วเด้อบ๊ายบายน่ารักมากๆเลยนะเฮ้ย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่